นะครับสวัสดีท่านผู้ดูทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับกลับมาสู่เกม Lego Batman 2 DC Super Hero ครับ แม่ไม่เจอกันไปนานเลยในที่สุดผมก็ สอบเสร็จแล้วฮะทุกคนโอ้โห แม่ โอ้กว่าจะสอบเสร็จหาเวลาว่างมาเล่นเกมได้นี่มันยากเหลือเกินโอ้ผมบอกเลย เอาละครับ เรากลับสู่ เกมที่เรารักกัน ไหนดูซิ เราต้องไปทางไหนเนี่ย มีรถไหมที่เรียกรถนี่ มีพอดีเลย
Remote tie-in active.
ปึ๊บ อ๋อโหเพิ่งรู้เนี่ยมีเสียงนี้ด้วย ปึ๊บ ไหนดูสิ อ๋อก็สแกนปกติปะ อ๋ออุ้ยเอ้า เฮ้ย ซิเนสโตร
So this is Earth.
แล้วนี่คือโลกเหรอเฮ้ย
However can you stand it?
ฉันมายืนอยู่ในตรงนี้ได้ไงเนี่ย เอ้ยยะเป็นงั้นไป แม่แต่ก็
What can I do for you?
แน่นอนฮะเราต้องทำ quest หลักก่อนไป Vehicle
On its way, sir.
นี่ไงยานพาหนะคู่ใจ ไปครับ ฮึบ ฮะ อู้ ไปแล้ว ฮึบเหมือนยืนพิงอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่ง
Pardon me, sir.
ไกลๆหุ่นยนต์โจ๊กเกอร์ใช่ไหม มันยืนพิงอยู่เราต้องไปหามันฮึบไปครับ มา ไปครับ ต้องไปทางไหนเนี่ยทางนี้อ่าฮะแล้วก็ อ้าวอันนี้อะไรเนี่ย ไม่ใช่ละ เเราต้องไปทางไหนเนี่ย ปึ๊บทางนี้ทางนี้ออกมาก่อนมาบ อ่าฮะไปทางนี้โอเค ปึ๊บ ไปต่อ ทางนี้หรือเปล่าใช่ไป ปึ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้หรือเปล่าอุ้ยโอ้โหเร็วแรงทะลุนรก
Pardon me, sir.
ปึ๊บ อ่าฮะแล้วก็มีทางซ้าย ปึ๊บ มาแล้ว แล้วไงต่อ ปึ๊บ ทำไมมันเลี้ยวยากจังเลยรถคันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บนี่กลับรถก่อนนี่ได้ยินเสียงแล้ว ปึ๊บ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ ปึ๊บไป มาแล้ว
There are confused reports tonight of disruption on the city's metro lines.
ฮะ รายงานข่าวคืน นี้ค่ะ
The mayor's office has released a brief statement citing technical difficulties, including issues relating to the rampage of a giant robot.
ที่ รถไฟ สายเมโทร เกิด ขัดข้อง ทางเทคนิคนิดหน่อย
Shocked commuters have cited both Batman and Superman, and all metro lines remain shut at this time.
จากหุ่นยนต์ robot เนี่ย ได้ทำการช็อตสายฟ้า ใส่แบทแมนและซู เปอร์แมนนะ
Meanwhile, citizens gathered at City Hall for the Lex Luthor rally,
แล้ว ก็ในขณะ เดียวกันก็คือประชาชน
full of questions for the presidential candidate.
ก็กำลังจะเลือก
But will he have the answers?
ประธานาธิบดี อยู่พอดีเลย อ่าฮะ แต่เราก็คงน่าจะได้คำตอบกันตอนกันทีหลัง เฮ้ย โอ้โห นี่ไงใช่ไหม
Fellow citizens, thank you for joining me today.
ประชาชนทั้ง หลายขอบคุณที่มาร่วม
Voting is serious business.
วัน
So before you choose your next president,
นี้ของผมนะครับ ร่วม โหวต
I want you all to take a deep breath.
ธุรกิจอย่างจริงจัง และก่อนที่จะเลือกนั้น
A really deep breath.
หายใจเข้าลึกๆซะหน่อย โอ้โห
What do you think of your presidential candidate?
คิดยังไงกับเราประธานาธิบดีที่คุณจะเลือก เรารักเขาเราจะทำทุกอย่างที่เขาบอก เราต้องการประธานาธิบดี
Make sure they've all had enough, then we move on to the next campaign stop.
ให้มั่นใจนะ ว่า พวกเขาจะ อะไรวะ อะไรพอๆสักอย่างผมแปลไม่ทัน มาแล้ว เฮ้ย โอ้โหซูเปอร์แมนก็ยังไม่หาย แต่ว่าใน cutscene ดูดีมากเลยนะ ดูปกติอ่ะ นี่ไง นี่ไง อ่ะ ไป มีตรงนี้นะฮะ เราก็ลองประกอบดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยไวอยู่ ถึงแม้จะช้าลงไปบ้าง นี่ไง ปุ๊บ power suit ปุ๊บ ไป ปีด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 ตูม ได้แล้วหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็มีให้สแกนทองใช่ไหม เอาซะหน่อย เลเซอร์ทอง ไม่ใช่สแกน ฮึบ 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 โอเค อ๋อเนี่ย แล้วก็พ่นท่อใส่ ปับ ฮึบ แล้วก็พ่นน้ำแน่นอน ฮึบ ไป ฮึบ นี่ไง นี่ไง อ๋อ ต้องใช้ทองอีกแล้ว ซูเปอร์แมน ฮึบ ตูด ตุ้ม เรียบร้อย อ้าว ล่วงแล้ว เอาใหม่ จุบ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  ไวอยู่นะ ทำเป็นเล่น โอ้ย ออดชุดสายฟ้า อึ๊บ Electricity Suit นี่ ไป อึ๊บ อึ๊บ นี่ มา ไปขึ้นไป อึ๊บ โอเค วืบ ดูดไฟมา เรียบร้อย ซูเปอร์แมนขึ้นมาดึงได้ โอเค ขึ้นมา ฮึบ เฮ้ยเจ้า ฮึ บยา ได้แล้ว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ๋อ โอเคเป็นเสา ให้เราไต่ขึ้นไปปะ เหมือนต้องไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ไงเอาสแกนกันอ่ะเอ้ยไม่ใช่สแกนใช้สายตาเลเซอร์ก่อนโอเคใช้แบทแมนโอเค ปึ๊บโอเค มา ดึง ปึ๊บ แล้วก็ขึ้นไป ปึ๊บ เรียบร้อย ขึ้นมา ไปเหยียบ เหยียบเองก็ได้อะ เอาเหยียบเองก็ได้อะ โอเค ปึ๊บแป๊บนึงนี่อย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อน ปึ๊บ เรียบร้อยโดนทำลายแน่ อย่ามาขวางอย่ามาขวางอย่ามาขวางขวางก็โดน นี่ไงเรียบร้อย เฮ้อเฮ้อ นี่ยังเห็นว่ามันก็ยังยืนได้ปกติเฮ้อ เฮ้ยเอา เฮ้ยเอา เฮ้อ นี่ มันก็ยังแข็งแรงดีปกติแต่ทำไมพอเวลาเราเล่นมันกระจอกกระจอก เฮ้ยเอาแล้วนี่ส่องไฟ เฮ้ยเอามาแล้ว รอดตายแล้วเรา กลัว งั้นไว้เจอกันนะครับปึ๊บ เฮ้ย ตึ้มเรียบร้อยหนึ่งที ปึ๊บเรียบร้อยหนึ่งที เรียบร้อยหนึ่งที เรียบร้อยหนึ่งที เรียบร้อย ต่อยปึ๊บแล้วก็ปึ๊บนี่ไงเรียบร้อย โชว์เท่ซะหน่อยเอา โอเคเอานี้มา ปึ๊บ save ก่อนเดี๋ยวหลุดเหมือนวันนั้นโอ้โหจำได้เลยคลิปนั้นผมหลุดเฉยเลยแต่ดีนะแบบ save ก่อน นี่ไง ปึ๊บ มาประกอบจุ๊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 บนี่ไงเรียบร้อย มีอีกจุ๊บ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 เรียบร้อยครับ นี่ไงมาดิ ต่อยต่อยนี่ไป ไปครับฮึบ เฮ้ยจ้า แล้วเราก็ต้องส่องหน้ามันใช่ไหม นี่ไงนี่ไงโดนไปดิโดนเฮ้ยออก แบะ ปึ๊บนี่ไงโดนไป โดนไปโดนไป ปึ๊บมาทางนี้เสร็จปึ๊บโอเค ต้องอย่างนี้ก่อนแน่นอนปึ๊บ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 เรียบร้อย ไป Bat Suit นี่เรียบร้อย ว้าว จึบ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 เอาหน่อยเอาหน่อยถึงจะต่อนานแต่ก็ต่อได้อยู่จึบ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 นี่ไงมาดิ แล้วก็ปึ๊บจึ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 บอ๋อต้องไปเอาสายฟ้ามา ฮึบโอเค แล้วก็ วิ่ง เรียบร้อย ประกอบครับจึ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 บเรียบร้อยครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ไงทุบพื้นหนึ่งทีหูหายหมด โกงจัด โกงจัดแล้วก็นี่ตัวสุดท้ายไม่ไง โดนไป20ปึ๊บโดนไปนี่ ตายหมดตายหมดต่อไปแบทแมนต้องเป็น electric suit ใช่ไหมไป ผมมาละฮึบฮึบ ฮึบ นี่ไงไปต่อปิ้วไปครับ เอ้า โดนอะไรวะเนี่ย ไปต่อ โดนอะไรไม่รู้ ปึ๊บ ผู้ชม นี่ไงโดน เรียบร้อย โดนซะ ปึ๊บนี่ไงนี่ไงโดนโดนฮึบ เอ้าโหมันทุบ เฮ้ยนี่ยังมีอยู่ ในเวลาแล้วซูเปอร์แมน ฮึบนี่ไงนี่ไงเอางี้ก่อนเลยเอางี้ก่อนเอางี้ก่อน นี่ไงโดนไปก่อนแล้วก็ฟึบ เฮ้อนี่ เก็บหนึ่งทีจึบจึบ ฮึบเอ้าเต็มพอดี อึ๊บนี่โดน ได้เวลาละ
They're going to take off. I've got some of my strength back.
เราออกมาแล้ว
Kryptonite.
ฉันจะ ทะลุมันผ่านไปแต่คลิปต้นไหนมัน
I'll slow them down, Batman. It'll be up to you to stop them.
อาจจะทำให้พวกมันช้าลงแบทแมน อย่างน้อยก็หยุดมันได้นี่ อ้อโอ้โหเสียสละ โอ้โห
This time, Lex, I'm going to pull Batman apart.
เวลานี้แหละเล็กซ์ ฉันจะเอาแบทแมนแยกออกเป็นชิ้น
Literally.
เฮ้อ อ้าว
Robin.
โรบิน นึกถึงโรบินเลยดิ เฮ้ยนี่ผมมาแล้ว เฮ้ยเอ้า
Robin.
โรบิน
Great job.
ทำดีนี่ ฮะ
What?
อะไรอ่ะ
I
ผม
think I'm going to cry.
คิดว่าผมกำลังจะร้องไห้ครับ
Going.
<laughs> ก็ร้องไปสิ <laughs> จะร้องไห้เฉย ฮึบโอ้โหนี่เป็นไง รถสดใสเชีย โอ้โหเรียบร้อยครับ The Next President ผมว่า part หน้าเนี่ยมันต้องเป็นขับรถแน่นอนเพราะฉะนั้นผมจะแถมให้อีกด่านหนึ่ง เพราะว่า ขับรถมันแป๊บเดียวอ่ะผมแถมให้เลยทีเดียว part หน้าผมจะได้แบบเล่นแบบเต็มๆให้ทุกคนดูไป ดูทรงแล้วมันต้องขับรถอ่ะเพราะว่ามันขึ้นรถขนาดนี้แล้ว ไหนไปสิ โย่ มาละ เฮ้ยนี่ดู โดนซูเปอร์แมนบินอ้าวแบทแมนไม่ไปหาซูเปอร์แมนก่อนนะ แต่ทำไมมันมาไกลยังวะ โอ้โหมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยมาไกลขนาดนี้เลยเหรอแบทโรบิน หรือว่ามันวิ่งหนีเราแหละคิดในแง่ดี มันอาจจะวิ่งหนีเรา ฮึบอย่างน้อยเราก็ได้รถแล้วไปครับ ไปอย่างน้อยเราได้รถแล้ว ไม่มีอะไรเสียหาย ไปครับ ฮึบ นี่ไงไป ฮึบเลี้ยวซ้ายฮึบไปนี่ถึงพอดี โหนึกว่าไกล นี่ไงมา
Lex Luthor's presidential ambitions received a major setback today as a bizarre vote-rigging master plan was uncovered
เล็กลูประธานาธิบดีเล็กลูตอร์เนี่ ย สำหรับวันนี้ก็ คือ ได้ ให้ปราศัย
thanks to the intervention of Batman and Superman.
นะเกี่ยว กับแบทแมนแต่ว่า มีแบทแมนกับซูเปอร์แมนเนี่ย
It seems that the secretive billionaire intended to secure his votes using mind-altering gas dispensed from a giant robot,
คอยช่วยผู้คนนับ ล้านอยู่ สามารถ รอดพ้น จากการโหวตอันไม่เป็นธรรมได้
a strategy which was specifically outlawed by local ordinance following last year's disastrous mayoral campaign.
เดานะ ผมก็แปลตามบริบทไป
More on this story later.
แปลไม่ทันครับ <laughs> ที่ผมเงียบคือแปลไม่ทัน เฮ้ย นี่เป็นไงเจอบูมมาเจอแบทเบอร์แรงไปแบทเบอร์แรงฮะไม่เราไม่เรียกบูมเบอร์แรงเราเรียกแบทเบอร์แรง เฮ้ย นี่ไง นี่ไงเห็นไหมมันต้องขับรถแน่นอนเห็นว่า ผมเดาไว้ไม่มีผิดเลย ฮึบ
Take a left up here.
ไปทางซ้าย โอเคครับ มา เฮ้ยยะ นี่ไงได้เวลายิง มีอะไรไหมนี่ไงโดนไปดิ มีอะไรให้ยิงไหมเนี่ย นี่ข้างบนข้างบนมันชี้อยู่ ข้างบนข้างบนข้างบนขวาขวาขวาล่างล่างล่างนี่ไงโดนไป ตูมหนึ่งที สะดุดไปดิสะดุดไปดิ นี่ไงแล้วเราก็ยิงยิงยิงพุงยิงพุง ยิงพุงยิงพุงแบทแมนเอ้ยซูเปอร์แมนเราสาทำให้เราต้องยิงยิงยิงพุงยิงพุงยิงพุง ตุ๊บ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 อึ๊บตุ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 ๊บ เอ้ยตุ๊บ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 เอ้ยมีเอาช่วยคนได้เฉย นี่ไงเรียบร้อยปึ๊บ
Take a hard right.
ไปทางขวา เฮ้ยนี่ไงไปทางขวา
Now left.
ตอนนี้ซ้าย โอเคนี่ไง ทำไมต้องมีขวามีซ้ายด้วยไปไหนก็ได้ไม่ได้เหรอก็แค่หนีปะ นี่เรียบร้อย โดนอีกตูม ปั๊บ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 เฮ้ยเอา มีคันข้างล่าง นี่ไงโดนไป ไปโดนไป ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ไงโดนยิงยิงยิงโจ๊กเกอร์โดน โดนโดน บอกแล้วอย่าไปร่วมมือเล็กลูทอ โดน โดนโดนซาโดนซา
We're not losing them.
เราสลัดไม่พ้นเลย
I'm not trying to.
ฉันก็ไม่ได้พยายามทำแบบนั้นนะ เอ้ยเอาแล้วอ๋อไม่ได้กะหนีเหรอ อ๋อก็คือกะจะยิงไปเรื่อยๆให้มันพังใช่ป่ะ เออแผนดีเว้ย แต่มันจะพังเหรอวะยิงแค่เนี้ยนะ ไอ้นี่ทางซ้ายขวา ขวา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 โอเคโอเคโอเคนี่เรียบร้อยดูลูกศรนะ ตุ้มเออชนไปอีก ปึ๊บ นี่ไงยิงยิงยิงไปก่อนนะผมยิงอะไรได้ผมยิงหมดอะแต่ว่ายิงอันนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ยอ๋อ ตายเออตายสักทีตายเออตายแล้วเว้ย ไหนปึ๊บ เฮ้อ เออ
Where have you been?
ไปไหนมาเนี่ย
Getting some help.
ขอความช่วยเหลือน่ะดูสิ อะไรอ่ะเฮ้ยอ๋อวาดรูปเลยเหรอ แล้วขอความช่วยเหลือไง เยี่ยมเลยแบทแมน มีอะไรสั่งเสียไหม
Look,
ใช่
you're on TV.
ดูนู่นสินายอยู่ในทีวีอ่ะ
Oh,
อู้
it's beautiful.
มันสวยจังเลย
It's also visible from space, you
มันไม่มีประโยชน์เลยว่าหญิงโง่ เอาแล้ว นี่ เฮ้
Calling all Justice Leaguers.
เรียก Justice League ทั้งหมดเอ้ยเอาอุ้ยมีคนอื่นด้วยเหรอ เฮ้ย The Flash โอ้โหกัปตันบูมแรงโดนเรียบร้อย นี่ Green Lantern โอ้โหมาด้วย เรียก Justice League ทั้งหมดนี่ เฮ้ยไซบอร์ก สู้ใครอะ ไดโนเสาร์หุ่นยนต์ เอาแล้วอะ
What do you want to do?
นายจะทำอะไรอีกอะ
I do despise Bruce Wayne.
งั้น ไปหาบรูซเวนกัน บรูซเวนก็อยู่ข้างหน้ามึงอะครับ <laughs> อ่ะ เห็นว่าผมบอกแล้วแค่ขับรถอะแป๊บเดียวก็จบแล้วทุกคนโธ่ เฮ้ยแต่ ใกล้ผมว่ามันมาแล้ว เราจะได้เล่นตัวอื่นแล้วทุกคนแบบบนแบทแมนซูเปอร์แมนโรบินมานานแล้ว นี่เราจะได้เล่นตัวอื่นกันแล้ว มี The Flash ตัวที่ผมชอบด้วย โอ้ยในที่สุดสมกับชื่อภาค DC Super Hero แล้ว โอเคครับทุกคน งั้นไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ โอ้โห หวังว่า part นี้จะสนุกกัน อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วย แหมผมดีใจมากเลยเวลาที่แบบเห็นคนคอมเมนต์นะ เอาจริงๆ แค่คนคอมเมนต์นะผมก็ดีใจแล้ว ผมเล่าให้แฟนผมฟังแบบอุ้ยมีคนคอมเมนต์แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออฮะ ส่วนคอมเมนต์ที่บอกว่าเออจบภาค 2 แล้วต่อภาค 3 เลยอย่างงี้ ตามจริงผมว่าอยากนะ แต่ว่า ผมแอบ spoil ก่อนเลยว่ามีเกมหนึ่งรออยู่นะฮะมีเกมหนึ่งรออยู่แล้วนะผมวางแผนไปแล้วว่าผมอยากเล่นเกมนี้ก่อน ส่วนใหญ่ผมก็เวลาจะทำเกมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ เอาความอยากเล่นของตัวเองไว้ก่อนเลยเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้ทุกคน ผิดหวังบ้างนะแต่ว่า อ่ะนั่นแหละ รอดูเกมต่อไปคืออะไรนะฮะไปเจอกันใหม่ part หน้าฮะ บ๊ายบายครับ